ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ คลิปนี้อยู่ที่ถนนพระรามสองนะครับขาเข้านะ จากออกมาจากห้างเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ รับงานขับแก๊ปนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
จะไปส่งแถว บางนาตราดนะครับ บ่ายสองโมงสี่สิบนาทีนะครับ วันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับเจ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
เก็บบรรยากาศถนนพระรามสองนะครับขาเข้านะครับ ทางยกระดับนะครับ ไปขึ้นทางด่วน สะพานพระรามเก้านะครับด่านดาวคะนอง วันนี้ รถโล่งนะครับเส้นพระรามสอง ขึ้นทางด่วนไปนี่ไม่รู้ว่าจะรถจะไปเจอรถติดหรือเปล่านะครับ
จะถึงใน สี่สิบสี่ นาทีเวลา ศูนย์ สาม สองห้า พี เอ็ม ค่าผ่านทางประมาณ เจ็ดสิบห้า บาท อีก สามร้อย เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทาง อีก สองร้อย เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
แถวบางมดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นทางด่วนด่านดาวคะนองนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก สิบหก กิโลเมตร
ช่วงนี้งานก่อสร้างทางยกระดับก็คงจะหยุดนะครับ เขาอาจจะหยุดยาวสามวันนะ หรือว่าไม่หยุดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร อีก สิบสี่ กิโลเมตร
ด่านดาวคะนองนะ ก็บินด้วยครับ ต้องเก็บใบเสร็จไปด้วยนะครับไปเก็บค่าทางด่วนกับลูกค้าปลายทางนะครับ เราเก็บเงินสดกับลูกค้าต้นทางนะครับ ค่าทางด่วนเราต้องเอาใบเสร็จไปเก็บกับ ลูกค้าปลายทางอีกทีหนึ่งนะ มาอัปเดตกันนะครับโอ้โหวันนี้ ภาพนี่แจ๋วเลยนะครับไม่ไม่ย้อนแสงละเนี่ย นี่นะครับงานก่อสร้างทางด่วนชั้นที่สามนะ รถไม่เยอะนะครับวันอาทิตย์วันนี้ เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ ขับแก๊ปวันนี้เพิ่งจะได้งานเที่ยวที่สองนะ จะบ่ายสามแล้วนะครับ สองเที่ยวก็ <coughs> เที่ยวละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ งานมีน้อยแต่ว่าเราได้งานราคาดีนะ จากพระรามสองไปบางนาตราดนะครับ ค่าทางด่วนห้าสิบบาท โอกาสที่จะเจอถนนโล่งๆแบบนี้ก็ ถ้าไม่ใช่วันหยุดยาวนี่ก็ หายากนะครับ บางคนวันหยุดยาวเขาก็ไม่ออกไปไหนนะครับก็อยู่แต่บ้านพักผ่อน บางคนก็ไปเที่ยวตาม ต่างจังหวัดนะครับ ผมก็ออกมาขับแก๊ปนะครับ หารายได้เสริมกัน นี่นะครับจุดตัดกับถนนสุขสวัสดิ์นะครับเส้นทางรถไฟฟ้า สายสีม่วงนะ จะต้องออกซ้ายนะครับ ไปทางพระรามเก้า อันนี้เป็นสะพานพระรามเก้านะครับ เราจะต้องตรงไปเราไม่ได้ออกซ้ายตรงนี้นะ ตรงไปโน่นเลยนะครับไปทางวิภาวดีรังสิต
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ขึ้นทางด่วนสองต่อนะครับ ต่อแรกห้าสิบบาทต่อที่สอง ยี่สิบห้าบาทนะ ลูกค้าบอกขึ้นทางด่วนได้เลยนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร อีก แปด กิโลเมตร
ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะครับ บรรยากาศยามบ่าย ตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายสามโมงแล้วนะครับ บนทางด่วนนะครับทางด่วนเฉลิมมหานคร
ตรงไปเรื่อยๆบนทางพิเศษเฉลิมมหานครอีก หก กิโลเมตร